อ๋อนี่เหรอของพี่อ่ะเป็นแรป อันนี้คืออาหารเม็กซิกันนะคะ เป็นซี่โครงหมูย่าง ค่ะ แล้วก็นี่
อาหารจานเม็กซิกัน
อันนี้ก็คืออาหารเม็กซิกัน
ได้เปิดก่อนแล้วเอานี่ตักใส่ในหม้อเลย
Like tortillas.
อ้าวน่ากินมากเลยอ่ะ ใช่
Shit, these.
อันนี้ก็เป็นปลาแซลมอนใช่ไหม
No ปลาทะลักเบีย
ปลาว้าวนั่นน่ะนี่คือ
อาหารเม็กซิกัน
อาหารบนโต๊ะค่ะวันนี้มาดินเนอร์อาหารเม็กซิกัน คืองานเลี้ยง ของแต่งงาน
Where'd you put my sunglass, darling?
โอเคอะ
Who got the shrimp? Oh, yeah.
I think อลัน
Yeah. I have shrimp. There we go.
อลันนี่กิน
That's right.
ลวกอันนี้
Ooh. Wow. Oh, yeah.
I will be
Definitely dip it in that.
Oh, this look good.
Here, baby, open your tortilla. Put it in.
Family dinner ค่ะ
ไม่สามีพี่กิน
ไม่กิน
พี่อยากกิน
ไม่พี่อยากกินไก่
คือสามีอยากกินเนื้อ
อยากกินเนื้อ คือเราคุยกันแล้วกินอะไรกินด้วยกัน กินจานเดียวกัน มีของน้องดวงอลังการงานสร้างมาก มางาน กินเลี้ยงยินดีแสดงความยินดีกับ พี่เขยคนใหม่ แล้วก็น้อง พี่สาว อันนี้น้องสาว
Oh, ribs. Really good. Look at those things. I would have
ขอแสดง ความยินดีด้วยนะคะกับงานแต่งงานวันนี้
For me, this for me. Yeah, I want this, please. No, I said maybe something. I don't remember.
เคยสังเกตคนแต่งงานใหม่ๆเขาจะจูงมือกันตลอดเดินไปไหนมาไหน ไอ้พวกเราแต่งมาเป็น10 ปีแล้วผัว <laughs> เดินข้างหน้า
ไม่มอง
เออ นี่คือคนแต่งงานมา10 กว่าปี นี่เมีย
เมียเดินตกท่อนี่ไม่รู้เรื่อง
<laughs> นี่คือคนแต่งงาน10 กว่าปี อันนั้นก็คือคนแต่งงานใหม่ๆนะคะ สังเกต <laughs> คิดถึงนะคะ คุณแม่เขียว ถ่ายคลิปลูกสาวให้ดูนะจ๊ะแม่ เออ